ครับทีนี้อยากจะไปถามคุณสุปันหน่อยว่าผมมีข้อสงสัยนะในช่วงวันสองวันเนี้ยจู่ๆก็มีการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงแล้วก็อยู่ๆก็มีการปล่อยตัว หลายต่อหลายคนที่ถูกควบคุมตัวเอาไว้เนี่ยนะครับตรงนี้มันเป็นสัญญาณเชิงบวกอะไรหรือเปล่าผมรู้สึกว่าผมเห็นแล้วผมสบายใจนะคุณสุปันพี่ทวีครับ
คือ ต้องมองอย่างนี้เอาประเด็นที่คุณศักดิ์ชัยตั้งคำถามนี้มาก่อนก็คือว่า
ครับ
เรื่องของการ ในการยกเลิกพรกฉุกเฉิน
อืม ครับ
ที่ประกาศมาเนี่ยแล้วก็ยกเลิก คิดว่าหนึ่ง เป็นการผ่อนคลายสถานการณ์
อืม
แม้ว่ารัฐเองอาจจะยังไม่อยากยกเลิกก็ได้แต่ว่าผมคิดว่า
ครับ
เรียกว่ามันคลี่คลายสถานการณ์ก็คือเป็นหนึ่งข้อที่กลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้อง
ครับ
สถานการณ์นะ ต้องแยกก่อนนะข้อเรียกร้องหลัก3ข้อ
อืม อืม
กับข้อเรียกร้องสถานการณ์นะ
ครับ มีข้อย่อยอีก
มัน ข้อเรียกร้องในสถานการณ์มันจะผันแปรไปตามสถานการณ์
อา
อย่างวันนี้หน้าเรือนจำใช่ไหมให้ปล่อยแกนนำ
ครับ
นะ
ปล่อยเพื่อนเราอาครับ
ผมเรียกว่าข้อเรียกร้องในสถานการณ์แต่ข้อ
อ๋อ
เรียกร้องหลัก3ข้อเดี๋ยวเขาย้อนกลับไปคุยกัน
ครับอืม
เรื่องของการชุมนุมของต่างจังหวัดเนี่ยคุณศักดิ์ชัยแล้วก็ท่านผู้ชมแล้วก็พี่ทวีผมบอกได้เลยว่าในฐานะที่ทำงานกลุ่มอยู่กับชาวบ้านเนี่ย
อือฮึ
เขาเตรียมการกันมานานแล้วล่ะ
อ๋อครับ
เขาเตรียมการกันมานานแล้วล่ะ
เออ
นะครับแล้วก็บางจังหวัดเนี่ยจะยกเข้ามากรุงเทพ
ครับ
นะครับ
อืม
เตรียมการเนี่ยไม่ใช่มาจากรัฐบาลเป็นเกณฑ์
ครับอืม
คือไอ้ข้อเรียกร้องหลักข้อที่3เนี่ย
อือฮึ
ที่มันคลุมเครือ
ครับ
แล้วอย่างทวีบอกมาเลยกลายเป็นวาทกรรมล้มเจ้าเนี่ย
อืมครับ
นะเดี๋ยวก็ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนว่าทำไม
อา
มันเป็นอย่างนี้ล้มเจ้าเนี่ยนะ
ครับ อืม
ประเด็นเนี่ยเขาเตรียมเขาไปหมดแล้วล่ะเขาเตรียมที่จะเข้ามาอยู่แล้วล่ะ
อืม อ๋อครับ
การสัญญาณจากหน่วยงานในพื้นที่บอกเฮ้ยอย่าเข้าไปเพราะตอนนี้ข้างในมันก็มารุมมาตุ้มกันหมดแล้ว
ครับ
ก็เชื่อว่ากลไกรัฐเองที่ถือครองอำนาจรัฐในส่วนกลางเนี่ยก็ไม่เชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยจะกุมสถานการณ์ความขัดแย้งได้
อืม อืม อา ครับ
นะครับเคยนั่งคุยกับผู้ใหญ่คนหนึ่งก็บอกว่าถ้าออกมาพร้อมกันแล้วมาตีกันนะแน่นอน
อืม
มันจุดชนวนไปสู่การเข้ามาควบคุมสถานการณ์ก็จะถูก
ครับ
สร้างวาทกรรมที่ว่านั่นเห็นไหม
อืม
ถูกสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งเพื่อทำการปฏิวัติรัฐประหารรักษาอำนาจ
อ๋อครับ
คือเขาก็คิดแบบ
อืมมองในหลายมิติอะฮะ
จำลอง อันติมากขึ้น
ครับ
นะ
อะฮะ
แล้วผมก็เชื่อว่า แม้จะไม่มีพรกฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
ต่างจังหวัดเขาก็ขึ้นอยู่แล้วล่ะจะมากจะน้อยแล้วแต่เขาอะนะเขาก็ขึ้นอยู่แล้วอยู่ในที่ตั้งของเขานั่นแหละแต่ผมคิดว่าทำไมมาเป็นวันนี้ผมก็มองว่าอ๋อมัน23
อืม
ตุลา
ครับ
มัน 23 ตุลา
อืม ครับ
ใช่ไหมเขาก็ถือวันปิยะเนี่ยเป็นการขึ้นแล้วเขาก็อยู่ในที่ตั้งของเขาถ้าบอกว่า
อืม อืม
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยเหรอ
ครับ
เขาไม่กลัวหรอก
อืม
เพราะว่าถ้าเผื่อว่าไปใช้กฎหมายกับเขาเขาก็บอกที่กลุ่ม
อือฮึ
ผู้ชุมนุมที่เห็นต่างจากรัฐบาลยังจัดชุมนุมได้เลย
อืม
นี่คือสังคมไทยไง
ครับ
ที่ทุกคนบอกเสมออยู่ว่าทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย
ครับ
นะแต่เวลาถ้าเราต้องการอะไรเราก็ล้ำเส้นกฎหมาย
อืม อา
แล้วก็ไปบอกว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการทำเพื่อส่วนรวม
อืม
แล้วทุกครั้งในความขัดแย้งทางการเมืองเวลามีการชุมนุมแบบนี้ทุกครั้งประชาธิปไตยจะถูกหยิบยกมากล่าวอ้าง
ครับ
คนที่เห็นต่างจากรัฐบาลจะใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตยออกสู่ท้องถนนทุกครั้ง
อืม นะฮะนี่ที่เป็นประเด็นที่เราชูไว้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของจั่วหัวเราว่าโหนประชาธิปไตยมันก็มีหลายๆโหนเนาะวันเนี้ยครับ
ฝ่ายที่เห็นต่างก็จะออกมา
ครับอะฮะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาด้วยการปกป้องรัฐบาลของตัวเอง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็บอกว่ารัฐบาลเราเนี่ยมาด้วยความชอบธรรมล่ะใช่ไหมไอ้ฝ่ายก็บอกเนี่ยคือเผด็จการ
เออ ครับ
ใช่ไหมมาด้วยรัฐธรรมนูญที่ไม่ชอบ
อืม อือฮึ
ใช่ไหมฮะพอไปทำมาพวกนี้ก็เชียร์นี่ผมถึงเรียกว่าพวกนี้ก็โหน
ครับอืม อา
อะไรไง
ครับ
ถ้าบอกว่าไอ้รัฐบาลที่ไม่ได้มาด้วยความชอบธรรมแล้วเรานิยามว่านี่คือเผด็จการทั้งหมดนะ
อืม
อันนี้ก็โหนมาเหมือนกัน
ครับอืม
ถามว่าคนสองกลุ่มเนี่ยมันก็ยังอยู่แบบเนี้ย
อะฮะ
เพราะฉะนั้นที่เสื้อเหลืองมาบอกว่ารัฐบาล ยกเลิกพรก
ครับ
ฉุกเฉินเพื่อเปิดให้คนผมคิดว่าอันนี้ก็
อืม
ไม่เป็นธรรมกับรัฐบาล
อาครับ
อันนี้คือ ข้อเรียกร้องในสถานการณ์ที่คุณเรียกร้อง
ครับอืม
กลุ่มพวกนี้ผมบอกได้เลยว่าเขาเตรียมอ่ะ
อืม
เขาเตรียมเอาอ่ะ
ครับ
อย่าลืมครับอย่างพี่ทวีบอกนะคนอายุ40ขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ในการจงรักภักดีต่อสถาบันเนี่ยเขาเต็มร้อยอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
นะ
ครับ
แล้วประเด็นที่มันถูกนำชี้นำไปสู่การล้มเจ้าหรือโดยเฉพาะข้อ3ที่มันอึมครึม
อืม
นะครับที่ผม เอามาใช้ ว่าปรับสร้าง พระมหากษัตริย์ความปรับความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกษัตริย์กับสังคมไทยเนี่ย
ครับ
ผมใช้คำปรับโครงสร้างด้วยซ้ำ
อา
ถามว่าอะไรรูปลักษณ์เป็นอะไรจับต้องได้เนี่ยเสนอต่อสังคมไหม
ครับ อืม
แม้จะมีการอภิปรายประปรายบนเวทีเนี่ยนะครับผมบอกสิ่งที่แกนนำอภิปรายออกมาเนี่ยมันเป็นการลาดน้ำก็ใส่กองไฟของคนที่เคารพสถาบันอยู่
อืม อืม ครับ
ซึ่งแม้แต่สื่อเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลัก สื่อ โซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็ไม่พยายามที่จะทำเรื่องนี้ปรากฏ
ครับ
จากใจพี่ทวีผมเชื่อไหมมีสื่อ
เออ เออ
จากช่องหนึ่งดิจิตอลทีวีเนี่ย ถือป้ายแอดไซน์มาจากบก.เลยบอกว่ามาสัมภาษณ์สุปันหน่อย
ครับ
ในฐานะผู้บริหารองค์กรวิชาชีพสื่อ
อือฮึ
ในสถานการณ์ความขัดแย้งสื่อควรทำหน้าที่อย่างไร
ครับ
ผมก็บอกว่าเรา แสวงหาข้อเท็จจริงนำสู่สังคมผมไล่มาเลยนะ
อือฮึ
แล้วผมก็มาที่ข้อที่3ซึ่งมันเป็นเครื่องมือของทุกฝั่งทุกฝ่ายโจมตีกัน
อืมครับ
นะครับ
อืม
ปรากฏว่าเขาบอกพี่เดี๋ยว 4 ทุ่มคืนนี้ออกเลยพี่ติดตามดูนะ
อือฮึ ครับ
ผมก็ดูมาหลาย4 ทุ่ม4 ทุ่มหลายคืน
<laughs> โดนแบนโดนแบน
ออก โดน ไม่รู้เป็นความหมั่นไส้ของบก.
ไม่ ไม่ผ่านเซ็นเซอร์ไม่ผ่านเซ็นเซอร์
ไม่รู้ หมั่นไส้เป็นครับหน้าที่หน้าหมั่นไส้ของกองบก.ช่องนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
<laughs> เออครับ
เอาสุปันที่มันพูดออกไปนี่เดี๋ยวยุ่งกันแน่คือผมว่า
เออ
มันสามารถนำเสนอได้
ครับอืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่าภาวะของคุณไปสัมภาษณ์เนี่ย
อะฮะ ครับ
มันต้องมีเกินหน่อย
อืม
ไม่ใช่พอไปถามเขาถามว่าใครสั่งมาคุณบอกว่าเฮ้ยบก.สั่งมันก็จบเห
ครับ เออ
ใช่การใช้คำ
ครับ
นะฮะคือบางทีมันไม่ต้องไปไลฟ์สดหรอกเรื่องนี้เรารู้มาละเอียดอ่อน
อืม อืม ครับ
คุณสัมภาษณ์มาแล้วก็มา edit ใหม่ก็ได้
ครับ
นะฮะเอาที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังเพราะแต่ละคนเนี่ยมันได้กล่าวสุนทรพจน์นี่
อืม อืม
ใช่ไหมก็ของคุณคืออะไรอ่ะที่ปรับสร้างสถาบันจะยังไงเพราะปัจจุบันเนี่ยรัฐธรรมนูญทุกฉบับเนี่ย
ครับ อืม
มันก็วางบทบาทของพระมหากษัตริย์อยู่แล้ว
ครับ
วางบทบาทของสถาบันอยู่แล้ว
อือฮึ
ใช่ไหมฮะเราจะบอกเฮ้ยคุณไปต้องมีการตรวจสอบสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ครับ อืมครับ
สำนักงานพระมหากษัตริย์เขาทำธุรกิจใช่ไหมนี่พูดแบบภาษาชาวบ้านเข้าใจก่อนนะ
อืม ใช่
ที่แบบเข้าใจลึก
ครับ
เขาก็มีธรรมาภิบาลเขาก็มีการตรวจสอบมีการตรวจสอบบัญชีอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
แล้วมันจะมีกลไกใหม่ในการตรวจสอบหรือเปล่า
ครับอืม
การใช้งบประมาณ
อืม
นะครับแต่มันมีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งผมเองเนี่ยก็ต้องพูดเนี่ยพูดกันออกตัวออกอากาศแบบนี้เลยผมก็ไม่ใช่พวกรอยัลริสนะแต่ผมเห็นบางข้อผมก็ตกใจอ่ะ
ครับ อืม
ห้ามมีพระราชดำรัสในที่สาธารณะ
โอ้อันนี้เกินไปครับ
เฮ้ย
ใช่
ประธานาธิบดีผู้นำแต่ละประเทศระดับนายกรัฐมนตรีเขายังพูดต่อสาธารณะได้เลยแล้วทำไมคุณชูเรื่องที่เสรีภาพ
ครับ
อันนี้ผมพูดถึงฝ่ายนะไม่ได้หมายถึงกลุ่มผู้ชุมนุมนะแต่ทำไมไปปิดกั้นโอกาสคนอื่นล่ะ
อืม ครับ อืมครับ
ใช่ไหม
อือฮึ
อ้าวแล้วคุณศักดิ์ชัยเชื่อไหม
อืม
ที่ผมมองว่ามันแก้มันหาทางแก้ปัญหาลำบากเนี่ย
อืม
แม้ว่าจะมีการเปิดสภาเนี่ย
ครับ
มันไม่มี เรื่องของหัวข้อหรือมียติว่าด้วยเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเลย
อืม ครับ
นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ประเด็นที่สองถ้าแก้รัฐธรรมนูญการปรับโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกษัตริย์กับสังคมไทยมันต้องไปแก้ที่รัฐธรรมนูญด้วย
ครับ
แล้วถ้าแก้มาไม่ผ่าน
อืม อือฮึ
กลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกร้องจะยอมรับข้อนี้หรือเปล่ายอมรับไม่ผ่านหรือเปล่า
ครับอืม
ผมนึกบอกว่ามันจบยากไง
อา
มันจบยากก็อย่างที่พี่ทวีทิ้งไว้สุดท้ายของพี่ทวีเนี่ย
ครับ
ก็คือ คนสองกลุ่มนี้เนี่ย ยังไม่พยายามนะผมใช้คำเลยนะยังไม่พยายามที่จะหาเหตุหาผล
อืม
ของปัญหาความขัดแย้งร่วมกัน
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมันถูกสร้างความขัดแย้งมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับความเคลื่อนไหวมากกว่า
อืม
และเป็นความเคลื่อนไหวที่นำไปสู่ความขัดแย้ง นะครับความขัดแย้ง แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแสวงหาคำตอบได้หรอกเพราะแม้แต่การเสพสื่อเนี่ยคุณก็เลือกที่จะเสพสื่อที่
อืม ครับ
ไปสนับสนุนความคิดความเชื่อของพวกคุณเป็นหลัก
อืม อืม ครับ
ผมก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะทางออกที่คุณศักดิ์ชัยว่าเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ล่องลอยอยู่ในสายลมหรอก มันไม่ได้
อืม
ดูหรอก
ครับ
มันที่พวกเราทุกคนเนี่ยแหละจะแสวงหา
อืม
ทางออกของปัญหาของประเทศได้อย่างไร
ครับ
โดยที่ภาวะของพวกเราเนี่ยมันต้องก้าวข้ามความเชื่อ
อืม
ความมุทะลุ
อืม อือฮึ
ความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะความมอมเมาของข้อมูลข่าวสาร
อืม
นะครับที่จะกล่อมเกลาเราแล้วพุ่งแล้วนำพาเราก็สู่สงครามที่เราไม่ได้ก่อ
ครับ
ผมใช้คำนี้เลยนะพี่น้องประชาชนเรา
อืม อืม
ไอ้คนนั้นในสองกลุ่มเนี่ยเข้าร่วมสงครามทางความคิดโดยที่ตัวเองก็ยังไม่ได้ก่อเลย
ครับอืม